Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury episode ที่ สิบเก้า นับว่าเป็นตอนที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนผ่านเปิดฉากเข้าสู่ช่วงเวลาของสงครามอย่างเต็มรูปแบบที่แท้จริงครับ เพราะว่าใน episode นี้ได้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งผมเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน episode เนี่ยจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามแบบเต็มรูปแบบจริงๆแน่นอน แต่คนที่น่าอิจฉาที่สุดใน episode นี้คงจะหนีไม่พ้นพี่ มันตันครับ พี่มันตันของเราเนี่ยใน episode นี้ได้ทำการใกล้ชิดแบบ Exclusive กับซิซิเลีย ทาเล็บเท้าให้กันด้วยนะ เป็นตัวละครที่น่าอิจฉาที่สุดเลยครับ นอกจากจะมีเหตุการณ์ที่ตึงๆ ใน episode นี้แล้ว ยังมีเหตุการณ์ที่ feel good ใน episode นี้อีกด้วย ถือว่าเป็น episode หนึ่งที่มีเนื้อหาที่ครบรสมากๆเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TPG วันนี้เรามาอยู่กับคุยหลังดู Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury episode ที่ สิบเก้า ครับ ใครที่หลงเข้ามานะครับสำหรับคนที่เคยกด Subscribe กันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ แต่ว่าใครที่เพิ่งจะเข้ามาครั้งแรก ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะก่อนอื่นเลยนะครับ episode นี้เนี่ยมีการ spoil อย่างมากฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูก่อนนะครับอย่าหาว่าไม่เตือนนะ ใน episode ที่ สิบเก้า นี้นะครับ เนื้อเรื่องก็จะต่อจากตอนที่แล้วเลย นั่นก็คือมิโอริเน่แล้วก็กูเอลรวมถึงคุณแม่แล้วก็น้องเอริที่เป็นหุ่นไปแล้วเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่โลกนะครับ โดยมีกัปตันเคนันจีร่วมทางไปด้วย ในประเด็นของเคนันจีกับคุณแม่ ผมแอบคิดว่าเอ๊ะคุณแม่จะยิงเคนันจีหรือเปล่านะครับ ตอนที่เคนันจีกับกูเอลแยกตัวขึ้นไปอวกาศเพื่อไปลากคอเชดริกนะครับ แต่ว่าคุณแม่ก็ไม่ทำนะครับเนื่องจากว่าใน episode ที่ศูนย์เนี่ยเคนันจีก็คือนักบิน S Pilot นะที่นำทีมในการถล่มสถาบันวิจัยวานาดิสในอวกาศนั่นเองครับ ก็คือเป็นคนที่ถล่มพวกของคุณแม่ใน episode ที่ศูนย์นั่นแหละ ผมนึกว่าจะมีการปะทะกันซะแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีตรงนั้น การเจรจาของมิโอริเน่นะครับจริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้สวยนะครับ ทางกลุ่มของผู้ประท้วงนะก็จะบอกว่าขอเวลาจะรอให้อีกสิบวันก็แล้วกันนะครับเพื่อให้มิโอริเน่เนี่ยไปเลือกตั้งมาจะไม่ประท้วงจะไม่อะไรทั้งนั้นนะครับจนกว่าให้มิโอริเน่เนี่ยพิสูจน์ตัวเองนะครับพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถที่จะเป็นผู้นำสูงสุดเป็นประธานของเบเรนิตกรุ๊ปได้แล้วนะครับแล้วก็มีอำนาจที่จะสามารถเจรจาต่อรองได้จริงๆจังๆมันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะฮะในช่วงการเจรจาของมิโอริเน่กูเอลนะครับได้เจอกับเด็กน้อยนะฮะที่เจอกันในประมาณ episode ที่ สิบห้า นะครับ แล้วกูเอลกับเคนันจีเนี่ยก็ได้แยกตัวไป เหตุการณ์ตรงนี้นะครับทำให้กูเอลและเคนันจีเนี่ยได้ร่วงรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการโจมตี ทั้งแพนเควต้าและงานน่าจะเป็นงาน campus อะไรสักอย่างเนี่ยฮะในงานที่มีน้องโซฟีกับน้องโนเรอาเข้าปะทะที่โรงเรียนนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังตรงนั้นเนี่ยก็คือเชดริกนั่นเองแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้แยกตัวออกไปก่อนนะเพื่อที่จะทำการลากคอเชดริกมาไถ่ถามนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะโดยที่มิโอริเน่นะครับแนะนำว่าให้ทั้งคู่เนี่ยไปที่หอเกเรสให้ไปตามหาตัวผู้แทนซาริอุสนะฮะให้เจอน่าจะอยู่ที่หอเกเรสนั่นแหละฉะนั้นเนี่ยใน episode หน้ากูเอลก็น่าจะกลับไปที่โรงเรียนนะครับพร้อมกับกัปตันเคนันจีแน่ๆนะซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็ได้แยกย้ายกันออกไปแล้วก็ได้มีการติดต่อนะครับ Lady Prospera หรือว่าคุณแม่ของเราว่ากูไปละกลับก่อนนะมีธุระด่วนคุณแม่นะครับดูเหมือนว่าในฉากนั้นเนี่ยผมคิดว่าคุณแม่เนี่ยน่าจะยิงในส่วนของเคนันจีหรือเปล่านะฮะแต่คุณแม่ไม่ทำนะครับคุณแม่เนี่ยเหมือนกับว่าบอกว่าไม่ได้ติดตั้งอาวุธอะไรแต่ตัวเองเนี่ยแอบเอาอาวุธมาไว้ที่โลกก่อนแล้วนะครับน่าจะมาจาก contract ของนางนางเนี่ยก็มีเส้นสายอะไรอยู่ backup ของนางอยู่เหมือนกันนางได้พกมาทั้ง beam rifle นะครับมาเก็บไว้ที่คอนเทนเนอร์อยู่แถวๆนั่นแหละแล้วก็จะมีในส่วนของการบิดด้วยนะครับสถานที่ที่มิโอริเน่ได้มาเนี่ยมันชื่อว่า Queen Harbor นะครับสถานที่นี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากความบังเอิญซะทีเดียวนะครับนอกจากจะเป็นสถานที่เจรจาของมิโอริเน่กับเหล่าผู้แทนของฝั่งโลกแล้วเนี่ยมันยังมีโกดังนะครับสำหรับเก็บในส่วนของกันดั้มนะน่าจะเป็นกันดั้มรุ่น Mass Product นะใน episode ที่ศูนย์ของออกเอิร์ธที่ล่มสลายไปก็ได้มีการเก็บเอาไว้ที่น่าจะเป็นเมืองนี้ละกันน่าจะเก็บไว้ด้วยนะครับเก็บไว้ที่นอกเมืองเป็นโกดังที่แบบเก็บไว้แบบอย่างแน่นหนาเลยคุณแม่เนี่ยเหมือนกับว่ารู้เหตุการณ์นี้อยู่แล้วครับคุณแม่ได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่แคว้นเพต้างาน campus ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากอะไรจากใครนะครับคุณแม่เนี่ยไม่ยอมคุณแม่ไม่ได้จะยิงเคนันจีนะคุณแม่ได้ใช้กันบิดนะฮะควบคุมรถถังเครื่องหนึ่งละกันแล้วก็ยิงไปหาในส่วนของกันดั้มนะครับแต่ว่ายิงไม่โดนเป็นการสร้างสถานการณ์ว่าเกิดการโจมตีจากฝั่งโลกแล้วนะครับแล้วคุณแม่ก็ได้อ้างว่าเฮ้ยหุ่นไม่มีอาวุธว่ะทำไงดีขอตัวก่อนแล้วกัน <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบเอ้ยมันโอ้โหเอางี้เลยเหรอแม่คุณแม่เนี่ยบอกว่ากูไม่มีอาวุธกูไปก่อนนะทั้งที่หุ่นมันดีกว่าหุ่นตัวอื่นนะก็บินหนีไปเลยนะครับโดยที่คุณแม่เนี่ยก็ได้บินไปหาอาวุธนี่แหละครับอาวุธที่มีการซ่อนไว้รอบๆเมืองแล้วก็ได้เอาอาวุธตัวนี้เนี่ยเข้าไปทำลายในส่วนของ mobile suit นะครับที่เป็น Gundam Mass Product เนี่ยทั้งหมดเลยในโกดังซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็อยู่นอกเมืองถูกป่ะแต่เสียงจากการยิงเสียงจากการระเบิดเนี่ยมันก็ทำให้คนที่อยู่ในเมืองนะที่เขาแบบว่ามีท่าทีแบบงงๆอยู่ว่าเมื่อกี้มันยิงอะไรกันนะครับเกิดความแบบสับสนแล้วก็บ้ากันไปหมดนะว่าเฮ้ยมันมันยิงกันแล้วมันทำนู่นทำนี่กันแล้วนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็เปิดฉากโจมตีใส่กันมั่วไปหมดเลยครับกลายเป็นว่าการเจรจาของมิโอริเน่เนี่ยเจ๊งครับเสียเปล่าแบบสุดๆครับและทำให้ตัวมิโอริเน่เนี่ยถูกตีตราด้วยว่าเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าหลอกลวงอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับสุดท้ายก็นำสงครามมาหาฝั่งโลกอยู่ดีแล้วก็ทำให้เบรินิตกรุ๊ปเนี่ยโจมตีใส่ฝั่งโลกแบบเต็มรูปแบบคือออกข่าวกันโด่งดังเลย เรามาว่ากันถึงเหตุผลก่อนที่คุณแม่จะทำการทำลายหุ่นพวกนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่าพวกนายเนี่ยเหยียบย่ำนะครับอุดมการณ์ของกันนะครับไม่พอนะยังจะมาขัดขวางเอริอีกนะครับตรงนี้เนี่ยจากที่บทสนทนามันจะมีการตัดสลับหากับฝั่งของกลุ่มสมาพันธ์นะครับสายลับสมาพันธ์ที่ได้มาทำการพาคุณเบลเนี่ยไปดิวนะฮะไปดิวเกี่ยวกับว่าคุณเบลเนี่ยจะมาช่วยให้ข้อมูลอะไรบางอย่างกับพวกเขาได้หรือเปล่านะครับโดยที่จากที่ผมพยายามจะคาดการณ์จากสถานการณ์ตรงนี้นะครับก็คือกลุ่มผู้สนับสนุนออกเอิร์ธนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยที่ออกเอิร์ธล่มสลายไปกว่า ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่ยังเหลืออยู่ปัจจุบันก็ได้เป็นหนึ่งในกรรมการนะครับของสมาพันธ์อวกาศเรียบร้อยแล้วและดูเหมือนตัวพวกเขาเองเนี่ยก็ต้องการที่จะยึดเบเรนิตกรุ๊ปด้วยนะครับซึ่งในส่วนของกลุ่มสมาพันธ์อวกาศตรงนี้เนี่ยคนเก่าๆของออกเอิร์ธเนี่ยเขาจะรู้ในส่วนของแผน Quiet Zero หรือเปล่าผมไม่มั่นใจแต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือเขาต้องการที่จะยึดเบเรนิตกรุ๊ปนั่นเองครับโดยการที่ส่งกันดั้มทั้งสองตัวมาทำลายฐานแพนเควต้าแล้วก็ต้องการที่จะกำจัดเดลลิงนั่นเองสิ่งที่คุณแม่บอกว่าเหยียบย่ำอุดมการณ์ของออกเอิร์ธนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าการที่พวกเขาเนี่ยสร้าง mobile suit นะครับที่เป็นในส่วนของ mobile suit สงครามสำหรับออกมาทำขายนะครับซึ่งมันก็ผิดต่อหลักของสถาบันวิจัยวานาดิสอยู่แล้วนะครับรวมถึงการที่บอกว่าขัดขวางเอรินะครับนั่นก็คือที่แพนเควต้าเนี่ยมันมีการเกี่ยวกับดำเนินการเกี่ยวกับแผน Quiet Zero อยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็การดำเนินการทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งการมาถึงของกันดั้มทั้งสองเครื่องโดยการทำลายฐานโรงงานแพนเควต้านั่นเองครับซึ่งนั่นก็ทำให้แผนของ Quiet Zero เนี่ยต้องหยุดชะงักไปนั่นก็น่าจะเป็นเหตุผลที่คุณแม่เนี่ยแค้นนักแค้นหนานะครับแล้วก็บุกมาทำลายกันดั้มที่เก็บไว้ที่เหลือนั่นเองครับเพื่อไม่ให้มีกลุ่มกันดั้มขึ้นมาทำลายแผนของนางอีกแล้วก็ความแค้นส่วนตัวด้วยละมั้งซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเนื้อหาทั้งหมดนะในช่วงครึ่งหลังของเรื่องนะครับซึ่งเป็นเนื้อหาที่ตึงๆนะครับส่วนเนื้อหาในช่วงแรกนะครับจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าเคลียร์ใจและการของเพื่อนๆในหอโลกนะครับซูเลต้าเนี่ยมีเพื่อนๆที่คอยอยู่เคียงข้างนะครับแล้วก็คอยให้กำลังใจซูเลต้าเสมอมาแล้วก็ในส่วนของมันตันก็ได้คุยกับซิซิเลียนะครับเป็นฉากที่ผมอิจฉามากและทำให้มันตันเนี่ยโอเคเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ได้กลับมาสารภาพทุกอย่างกับเพื่อนว่าอะไรเป็นยังไงทุกคนจะได้หาทางออกนั้นร่วมกันนะครับและสุดท้ายเนี่ยหอโลกก็กลับมากลมเกลียวกันอีกครั้งซูเลต้าเนี่ยแม้จะเศร้าอยู่แต่ดูเหมือนว่าจากเหตุการณ์ทุกอย่างที่เพื่อนให้กำลังใจและเหตุการณ์ในข่าวในตอนจบเหมือนกับว่าซูเลต้าเนี่ยจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับและซูเลต้าเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนไปในตอนนี้ดูเหมือนว่าซูเลต้าก็เติบโตมาแล้วเหมือนกันนะครับโดยที่ปล่อยผมด้วยในตอนหน้านะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือประเด็นของเชดดิกนะครับที่กูเอลจะไปลากคอมาถามกับประเด็นของมิโอริเน่นะครับดูเหมือนว่าเชดดิกเนี่ยจะไม่พอใจกูเอลที่พามิโอริเน่ลงไปแปดเปื้อนที่โลกข้างล่างนั่นเองครับมิโอริเน่ในตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนน่าจะเป็นการลี้ภัยแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นมาที่อวกาศก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมของมิโอริเน่เป็นยังไงแต่มิโอริเน่ก็รู้ตัวนะครับว่าสิ่งที่ทำในวันนี้เนี่ยมันพลาดไป โดยรวมนะผมไม่ได้มองว่ามิโอริเน่พลาดในเรื่องของการเจรจา แต่พลาดที่เอานางแม่กับน้องแอเรียลลงมานั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับคุยหลังดู episode นี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันและอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ episode นี้เนี่ยประเด็นค่อนข้างเยอะแล้วก็ตึงมากๆ ผมหวังว่าจะได้คุยกับทุกคนนะ ใครที่มีความคิดเห็นยังไง วิเคราะห์อะไรได้บ้างก็อย่าลืมมาแชร์กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ